กินผักกัน กินผักกัน กินผักกันได้คุณไม้วีดี คุณไม้วีเจ ขายไอติม คุณไม้วีเจอยู่ในกำลังได้ คน Happy birthday คน Happy birthday ฮ่อฮ่อคุณแม่ กินผักได้เก็บ ดูกับพี่ตาตู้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  พอช่วยได้เหมือนกัน เจเจเจอร่อย เจเจเจอร่อย คุณแม่จ๋า นานเจอร่อย เจเจอร่อย อยู่ที่ไหน อยู่ที่ ที่ไหนอยู่อยู่ที่ไหน อยู่อยู่อยู่ที่ไหน ทำออกกายให้ดู ออกกายออกกาย ออกกายปวดดี ออกกายออกกายออกกายปวดดี เมนเจ้าก็ไม่กินด้วย จะ ชวนด้วยกันเป็นตูตะแมนพอนเดินเดิน มาเล่นกัน มาเล่นวิ่งหนีข้างนอก พอ ช่วยได้ ชอนอยู่นุ่มพ่อช่วยได้จุมมี่ กับ